ลูกค้าทุกท่านและเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็มี พัสดุมาจาก USA นะครับ มาดูข้างในกันเมื่อกี้แกะดูแล้ว เป็นกล้องนะครับ เป็นกล้อง Sig Sauer นะครับ กล้องใหม่ป้ายแดงนะครับ ของแท้นะครับ Sig Sauer เส้นเล็งเป็น MOA นะครับ เป็นขีดๆนะครับ
อันนี้
3 ด้านนะครับ นี่รุ่น Whisky3 นะครับ มาดูกันร้าน ซีลมาอย่างดี ของใหม่ป้ายแดงครับ รับประกัน 1 ปีนะครับ โอ้สวยงามครับนี่ ของใหม่ป้ายแดงครับ มาดูกัน มีอะไรมาบ้าง มีคู่มือครับ ไม่รู้มีผ้าเช็ดเลนแถมมาด้วยเปล่า มีแต่คู่มือนะครับ คู่มือแล้วกล้อง อันนี้กำลังขยาย 3-9 เท่านะครับ นี่ทำไว้สวยงามมากเลยครับ ชัดเจน 3-9 เท่า อันนี้ปรับความคมชัดนะครับ นี่ปรับกำลังขยายนะครับ ท่อ 1 นิ้วนะครับ หน้าเลน 40 โอ้ความใสใช้ได้เลยครับ สึกตั้งแต่ 223 .22 ถึง 223 นะครับ 308 นะครับ ได้หมดนะครับ อันนี้ก็ผลิตที่ฟิลิปปินส์ครับเหมือนเบอร์ลิสนะครับ เบอร์ลิสก็ผลิตที่ ฟิลิปปินส์นะครับ เบอร์ลิส USA สวยงามครับ มาดูการปรับ 1/4 MOA นะครับ บิดได้เลยครับ รุ่นใหม่ๆบิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้เหรียญ ท่านใดสนใจทักมานะครับ 13,500 บาทนะครับ กล้องใหม่ป้ายแดงนะครับ เลนส์สายกิฟ ครับ เพิ่งมาล่าสุดนะครับ เพิ่งมาเมื่อกี้เองครับ มี serial number รับประกัน 1 ปีครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาเลยนะครับ ช่องเราเน้นขายของนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ขายของอย่างเดียวครับ เดี๋ยวจะมีพวกรายละเอียดข้อมูลอยู่ข้างล่างนะครับ ใต้คลิป รายละเอียดต่างๆ สเปคกล้องนะครับจะอยู่ข้างล่างนะครับ ใต้คลิปนะครับ จะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้นะครับ มีมาตัวเดียวนะครับ สั่งยากนะครับ วันนี้อเมริกาห้ามส่งออกมาแล้วนะครับ กล้อง อุปกรณ์เกี่ยวกับปืนทุกอย่างครับ อเมริกาแม้แต่มีดนะครับ มีดก็อเมริกาห้ามส่งออกนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมานะครับ นานๆหลุดมาทีนะครับ นะครับวันนี้ก็วันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาครับ มีมาชิ้นเดียวครับ สายกิฟต์ครับเงิน ขอบคุณครับที่ติดตามและรับชมนะครับ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดเบอร์ติดต่อไว้ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ